สวัสดีค่ะเด็กๆค่ะวันนี้เราจะพบกับกิจกรรมการเรียนรู้ในวิชาภาษาไทยกันค่ะ วันนี้คุณครูจะให้เด็กๆฝึกออกเสียงพยัญชนะไทย ตัวกอไก่ถึงฮอนกฮูกนะคะ เด็กๆมาฝึกออกเสียงตามคุณครูกันเลยค่ะ พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปฝึกออกเสียงกันเลยค่ะ
กอไก่ ออกเสียงว่า กอ ขอไข่ ออกเสียงว่า ขอ ขอขวด ออกเสียงว่า ขอ คอควาย ออกเสียงว่า คอ คอคน ออกเสียงว่า คอ คอระฆัง ออกเสียงว่า คอ งองู ออกเสียงว่า งอ จอจาน ออกเสียงว่า จอ
ฉอชิง ออกเสียงว่า ฉอ ชอช้าง ออกเสียงว่า ชอ ซอโซ่ ออกเสียงว่า ซอ ชอเชอ ออกเสียงว่า ชอ ยอผู้หญิง ออกเสียงว่า ยอ ดอชฎา ออกเสียงว่า ดอ ตอประตัก ออกเสียงว่า ตอ ถอฐาน ออกเสียงว่า ถอ
ทอนางมณโฑ ออกเสียงว่า ทอ ทอผู้เฒ่า ออกเสียงว่า ทอ นอเณร ออกเสียงว่า นอ ดอเด็ก ออกเสียงว่า ดอ ตอเต่า ออกเสียงว่า ตอ ถอถุง ออกเสียงว่า ถอ ทอทหาร ออกเสียงว่า ทอ ทอธง ออกเสียงว่า ทอ นอหนู ออกเสียงว่า นอ บอใบไม้ ออกเสียงว่า บอ ปอปลา ออกเสียงว่า ปอ ผอผึ้ง ออกเสียงว่า ผอ ฝอฝา ออกเสียงว่า ฝอ พอพาน ออกเสียงว่า พอ ฟอฟัน ออกเสียงว่า ฟอ พอสำเภา ออกเสียงว่า พอ
มอม้า ออกเสียงว่า มอ ยอยักษ์ ออกเสียงว่า ยอ รอเรือ ออกเสียงว่า รอ ลอลิง ออกเสียงว่า ลอ วอแหวน ออกเสียงว่า วอ สอศาลา ออกเสียงว่า สอ สอฤาษี ออกเสียงว่า สอ สอเสือ ออกเสียงว่า สอ หอหีบ ออกเสียงว่า หอ ลอจุฬา ออกเสียงว่า ลอ ออ่าง ออกเสียงว่า อ ฮอนกฮูก ออกเสียงว่า ฮอ
อ่า เด็กๆ ได้ฝึกออกเสียงพยัญชนะไทยตัวกอไก่ถึงฮอนกฮูกเสร็จแล้วใช่ไหมคะ วันนี้คุณครูแพรก็จะมีกิจกรรมงานมาฝากเด็กๆกันค่ะ คือจะให้เด็กๆดูรูปภาพที่ครูแพรกำหนดให้ ดังต่อไปนี้ค่ะ นี่รูปที่หนึ่งค่ะ รูปที่สองค่ะ รูปที่สามค่ะ รูปที่สี่ค่ะ และรูปสุดท้ายค่ะ อ่า ให้เด็กๆดูรูปภาพนะคะ แล้วเด็กๆลองทายสิว่ามันคือพยัญชนะไทยตัวใด แล้วให้เด็กๆฝึกเขียนลงในสมุดนะคะ แล้วก็อย่าลืมส่งผลงานเข้ามาแชร์กันในอัลบั้มไลน์กลุ่มห้องด้วยนะคะ คุณครูแพรจะรอดูว่าเด็กๆเขียนพยัญชนะไทยตามรูปภาพได้ถูกต้องหรือเปล่านะคะ คุณครูรอชมอยู่นะคะ อย่าลืมส่งมานะ แล้วเจอกันค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ